จังหวัดนนทบุรีจัดโครงการของขวัญปีใหม่คืนน้ำใสให้ประชาชน ที่วัดท่าบางสีทอง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี นายสุธี ทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการของขวัญปีใหม่คืนน้ำใสให้ประชาชน เพื่อเฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อม และส่งเสริมการมีส่วนร่วม และเชื่อมโยงเครือข่าย ด้านการจัดการมลพิษสิ่งแวดล้อม ร่วมฟื้นฟูดูแลรักษาคุณภาพน้ำคลองสาขาที่เชื่อมต่อแม่น้ำเจ้าพระยา ให้มีคุณภาพน้ำดีขึ้น เพื่อรักษาไว้ซึ่งระบบนิเวศที่ดี และสอดคล้องกับนนทบุรี 6 ดี ที่ให้หน่วยงานต่างๆ ให้ความสำคัญการพัฒนาคูคลองสาขาที่เชื่อมต่อแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อแก้ไขปรับปรุงคุณภาพน้ำคลองสาขา คุณภาพน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาให้ดีขึ้น โดยมีเป้าหมายพัฒนาฟื้นฟู คลองบางตลาด คลองอ้อมนนท์ คลองบางสีทอง คลองบางกรวย และคลองบางแพรก สำหรับโครงการของขวัญปีใหม่คืนน้ำใสให้ประชาชน เป็นการบูรณาการความร่วมมือของจังหวัดนนทบุรี กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายภาคประชาชน ในการดูแลรักษาความสะอาดของคลอง ไม่ทิ้งขยะ และของเสียลงสู่แม่น้ำ รวมทั้งฟื้นฟูปรับสภาพคุณภาพน้ำให้ดีขึ้น จากปี พ.ศ. 2566 พบว่าคุณภาพน้ำมีค่าเฉลี่ยดัชนีคุณภาพ WQ ต่ำสุด สูงสุดอยู่ในช่วง 12-59 คะแนน นั่นหมายความว่าคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรมถึงเสื่อมโทรมมาก โดยกิจกรรมดังกล่าวได้ร่วมกิจกรรมโครงการของขวัญปีใหม่ คืนน้ำใสให้ประชาชน ประกอบด้วยการเก็บขยะ เก็บวัชพืช ใช้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ ปรับสภาพคุณภาพน้ำสองคลองได้แก่ คลองบางสีทองและคลองบางกลาง ใช้เวลาการดำเนินงาน 5 วัน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 100 คน ซึ่งวันนี้ในพื้นที่เทศบาลเมืองบางกรวยดำเนินการทำความสะอาดคลองบางสีทอง บริเวณท่าบางสีทองบางกรวย สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน